สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวปั้นแป้ง Channel นะคะ วันนี้พี่แขกก็จะพาเพื่อนๆมาพบกับการทำบัตเตอร์เค้กนะคะ สูตรต้นตำรับค่ะ สูตรนี้ก็เหมือนที่ฝรั่งเขาอบนะคะ จะมีหน้าแตกบ้างเล็กน้อยนะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ พี่แขกก็ทำขายมา 20 ปีแล้วนะคะ รสชาติเขาเนี่ยหอมหวานแล้วก็นุ่มละมุนลิ้นมากๆเลยค่ะ แต่พี่แขกขอบอกว่าสูตรนี้ค่อนข้างที่จะทำยากนะคะ เพื่อนๆต้องตั้งใจดูนะคะ แล้วก็หัดทำหลายๆรอบค่ะ เราไปเตรียมส่วนผสมกันเลยค่ะ ใช้แป้งข้าวโพด 20 กรัม ผงฟูครึ่งช้อนชา เนยขาว 60 กรัม EC 35 กรัม น้ำแข็ง 70 กรัม เนยสดเค็ม 150 กรัม มาการีนหรือเนยเหลืองนะคะ 60 กรัม นมสด 10 กรัม นมผง 50 กรัม แป้งเค้ก 240 กรัม น้ำตาลทรายปั่นละเอียด 200 กรัม ไข่ไก่เบอร์ 3 6 ฟองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไข่ไก่นะคะ แช่ตู้เย็นค่ะ ช่องธรรมดานะคะ แล้วก็น้ำแข็งแช่ช่องฟรีซไว้ก่อนนะคะ ก่อนใช้น้ำแข็งเนี่ยเราต้องมาทุบให้ละเอียดก่อนค่ะ ขั้นแรกเราก็จะร่อนแป้งไว้ก่อนนะคะ เทส่วนผสมของแห้งค่ะ แป้งนะคะ แล้วก็นมผง ผงฟูนะคะ แล้วก็ร่อนรวมกันเลยค่ะ พอเราเตรียมแป้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทส่วนผสมของเนยนะคะ ใส่อ่างผสมค่ะ ก็จะมีเนยเหลืองนะคะ หรือว่ามาการีนนะคะ แล้วก็เนยขาว เนยสดนะคะ เทรวมกันค่ะ ยกเว้น EC นะคะ เนยสดเนี่ยก่อนใช้เราก็เอาออกมาจากตู้เย็นสัก 15 นาทีนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องตีนะคะ ใช้ความเร็วต่ำค่ะ ตีเพื่อให้เนยเขาเนี่ยอ่อนตัวลงก่อนนะคะ วันนี้พี่แขกจะใช้ EC ของตาดาวนะคะ เขาต้องแช่เย็นนะคะ แล้วก็ก่อนใช้เนี่ยเราต้องคนให้เขาเป็นครีมขาวก่อนค่ะ ถ้าเพื่อนๆมียี่ห้ออื่นก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ ระหว่างนี้ถ้าส่วนผสมของใครติดหม้อนะคะ เราก็ใช้ไม้พายเนี่ยช่วยเกลี่ยข้างๆขอบอ่างผสมได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่แขกก็จะเกลี่ยขอบอ่างผสมเช่นกันนะคะ เพราะว่าใช้เครื่องแบบนี้นะคะ แบบตั้งโต๊ะแบบนี้ก็เขาจะติดขอบอ่างนะคะ เพราะว่าเราจะคนไม่ถึงก้นค่ะ และตอนนี้นะคะ พี่แขกก็เพิ่มเป็นความเร็วปานกลางค่ะ เพื่อตีให้เขาขาวฟูขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะทุกคน ตอนนี้เนยของเราเนี่ยเริ่มขาวแล้วฟูขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่แขกจะใส่ EC ค่ะ ที่เราคนเมื่อสักครู่เนี้ยนะคะ ลงไปค่ะ เมื่อเราใส่หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตีต่อนะคะ ใช้เป็นความเร็วปานกลางค่ะ หลังจากที่ใส่ EC แล้วนะคะ พี่แขกจะจับเวลา 15 นาทีค่ะ ในการใส่น้ำตาลนะคะ จนตีเสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เนยกับ EC เข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทยอยใส่น้ำตาลที่เราปั่นแล้วนะคะ ทยอยใส่นะคะ ประมาณครั้งละ2ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ แล้วก็ใช้ความเร็วปานกลางในการตีนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องปั่นน้ำตาลนะคะ ก็สามารถซื้อน้ำตาลเบเกอรี่นะคะ ชนิดละเอียดมาใช้ได้นะคะค่ะ เราก็จะทยอยใส่น้ำตาลเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดค่ะ ระหว่างที่เราใส่เนี่ย แต่ละครั้งเราก็จะห่างกันประมาณสัก 1 นาทีถึง 2 นาทีได้นะคะ ระหว่างนี้เราก็ต้องเกลี่ยขอบอ่างผสมด้วยนะคะ เพราะก็จะมีพวกเศษน้ำตาลเศษเนยนะคะ ติดก้นอ่างนะคะ ระหว่างตีเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมวอร์มเตาอบไว้ด้วยนะคะ ใช้ไฟ 160-170 องศาค่ะ แล้วเราก็ต้องไม่ลืมที่จะเตรียมพิมพ์ไว้ด้วยค่ะ วันนี้จะใช้พิมพ์บัตเตอร์ขนาด 9 นิ้วคูณ 3 นิ้วนะคะทุกคน ทาเนยขาวให้ทั่วนะคะ ทั้งก้นแล้วก็ขอบค่ะ แล้วก็รองก้นด้วยกระดาษไขค่ะ หรือว่ากระดาษลอกลายนะคะ ตอนนี้เครื่องตีของเราก็ทำงานกันต่อไปนะคะ เติมน้ำตาลล็อตสุดท้ายค่ะ ตอนนี้เทให้หมดเลยค่ะ หลังจากการใส่น้ำตาลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อไปนี้นะคะ เป็นช่วงที่พีคสุดๆเลยค่ะ เพื่อนๆต้องมีเทคนิคแล้วก็วิธีทำที่ค่อนข้างลงตัวนะคะ เพราะว่าไม่งั้น ขนมท่านจะเป็นไตนะคะ เรามาเตรียมพร้อมกันเลยค่ะ นำไข่ออกจากตู้เย็นนะคะ แล้วก็ทุบน้ำแข็งให้ละเอียดแบบนี้ค่ะ แล้วก็นมสดนะคะ เทใส่ในไข่เลยค่ะ แล้วก็เทน้ำแข็งลงไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็มา เทส่วนผสมของไข่นะคะ ลงในเครื่องเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยส่วนผสมของแป้งที่เราร่อนเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อใส่ครบแล้วเราก็เปิดเครื่องเลยค่ะ ใช้ความเร็วต่ำ เพื่อให้แป้งเขาไม่ฟุ้งนะคะ แค่เล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องนานนะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเป็นความเร็วสูงเลยค่ะ นับ 1 ถึง 10 ในใจนะคะ แล้วก็ปิดเครื่องค่ะ เกลี่ย ก็ขั้นตอนนี้ก็พยายามทำให้คนให้ไวนะคะ เกลี่ยเสร็จเราก็ เปิดเครื่องค่ะ ใช้ความเร็วสูงเหมือนเดิมค่ะ นับ 1 ถึง 10 ในใจค่ะ พอครบ 10 นะคะ เราก็จะปิดเครื่องค่ะ แล้วก็เกลี่ยเช่นเดิมค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะ เกลี่ยทั้งหมด 5 รอบนะคะ สำหรับความเร็วสูงค่ะ ตอนนี้ก็เกลี่ยครบ 5 รอบแล้วนะคะ เราก็จะเปิดเครื่องใช้ความเร็วสูงค่ะ นับ 1 ถึง 10 นะคะ พอครบ 10 แล้วเราก็ลดความเร็วนะคะ เหลือความเร็วปานกลางค่ะ ตอนนี้เราก็ลดความเร็วนะคะ เป็นความเร็วปานกลางค่ะ ตีต่อสักครู่นะคะ แล้วเราก็เกลี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยนะคะ พอเกลี่ยเสร็จเราก็จะนับ 1 ถึง 10 ในใจเหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นเราก็ลดความเร็วนะคะ เหลือความเร็วต่ำค่ะ แล้วก็ปิดเครื่องเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาตักใส่พิมพ์ค่ะ แล้วก็ใส่เตาอบกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้พิมพ์บัตเตอร์ขนาด 9 นิ้วนะคะทุกคน การตักเราก็ต้องชั่งนะคะ ให้แต่ละพิมพ์เนี่ยเท่ากันค่ะ ค่ะ เมื่อตักเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ปาดหน้าเขาให้เรียบค่ะ แล้วเราก็จะใช้ถาดทั้งหมด 2 ใบนะคะ ถาดรอง 2 ใบ ใบล่างเดี๋ยวเราจะเทน้ำนะคะ น้ำอุณหภูมิห้องนะคะ ใส่ลงไปประมาณ 1 ถ้วยตวงค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำเข้าเตาอบเลยนะคะ ใช้ไฟ 160 ถึง 170 องศาค่ะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ อบทั้งหมดประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ หรือว่าเยอะน้อยกว่านี้นิดหน่อยได้นะคะ แล้วแต่เตาอบของแต่ละท่านนะคะ ถ้าช่วงแรกๆใส่ไปใหม่ๆนะคะ อุณหภูมิเขาจะลดนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องสนใจค่ะ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ เรามาดูไฟใหม่ค่ะ ให้อุณหภูมิเขาอยู่ที่ประมาณ 160-170 องศานะคะ ค่ะ ตอนนี้ครบเวลา 1 ชั่วโมงแล้วค่ะ เราก็เอาขนมออกทันทีนะคะ แต่เอาออกทีละพิมพ์นะคะ อีกพิมพ์หนึ่งก็ยังต้องอยู่ในเตาอบอยู่นะคะ พอออกมาปุ๊บเราก็ใช้มีดกรีดให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็ คว่ำพิมพ์นะคะ แล้วก็หงายหน้าขึ้นเหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่เราเอาพิมพ์ออกจากขนมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องทิ้งเขาให้หายร้อนนะคะ ถึงจะมาตัดนะคะ ค่ะ การทำบัตเตอร์เค้กก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะคะ พี่แขกก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ย หัดทำบ่อยๆนะคะ แล้วก็จับจุดให้ถูกนะคะ บางทีการตีแล้วก็การอบเนี่ยสำคัญนะคะ ที่ทำให้เค้กของเราเนื้อสวยไม่เป็นไตได้นะคะ พี่แขกก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แขกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่แขกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ